แล้วมันธาตุไฟแตก ที่มันกลายเป็นผิดเพศไปเลยอะ
เออเออ
จากเป็นจอมยุทธดีๆกลายเป็นไอ้นี่ไปเลยอะกลายเป็นผู้หญิงไปเลยมันผิดเพศไอ้นี่เขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
เขาเรียนอะไรมากเกินไปหรือเปล่าสติสตังเขาเลยประสาทกับธาตุไฟแตกไปแล้วหรือเปล่า ไม่จบแค่นี้ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังมีความ เขาเรียกว่าเป็นความเป็นคนพุทธจิตใจคนพุทธเขาชอบซื้อขนม
อืม อืม
เลี้ยงนกพิราบ
มี
ถึงเวลาเขาจะขนมนี่ไปโรยนกพิราบก็จะโฉบมากินมากินเขาบอกเขาชอบเขาทำแล้วรู้สึกอิ่มเอมใจ
อืม
นอกจากซื้อขนมเลี้ยงนกพิราบแล้วเขาก็ซื้อขนมนมเนยเลี้ยงเด็กวัยรุ่น
เออใช่
<laughs> เลี้ยงเด็กวัยรุ่นเพื่อหวังว่าสักวันจะมีใครเห็นใจ
เรามีแต่ขนมนะอันนี้ไม่ใช่
<laughs>
ขนมใครเนี่ย
ขนมของชายผู้นี้ <laughs> เพื่อที่จะเอาไป
เอ้ยเราเคยเจอแต่ขนมนะเพื่อ เอาไปหลอกเด็กให้มาโดนกระดุยไอ้นี่เขา